สวัสดีค่ะ แม่มดขี้บ่น channel วันนี้นะคะ แม่มดก็จะมาพูดถึงกรณีท้องทิพย์นะคะ อย่างที่เป็นข่าวที่ได้พูดกันไปตอนนี้ ที่เดี๋ยวสองผัวเมียเนี่ยเขาจะออกมาแถลงข่าวที่โรงพยาบาล ในวันพรุ่งนี้นะคะ เห็นไหมแม่มดกะแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแน่เลย เพราะว่าหนึ่งในกรณีที่ทุกคนท้องอะนะคะ จะต้องมีสมุดบันทึกการตั้งครรภ์คือสมุดสีชมพูเนาะมันก็ไม่มีรูปภาพก็ก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วนรูปถ่ายที่ตัวคุณแม่เขาบอกว่าเขาถ่ายเองกับมือนะคะ ในห้องซาวที่เป็นรูป โฟร์ดี อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ทางคลินิกเขาก็ออกมาบอกแล้วนะว่าคุณแม่คนนี้เคยไปฝากครรภ์จริงๆ แต่เมื่อปี หกสิบ นะนะคะ เราก็ทำครรภ์คลอดไปแล้วในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีประวัติการรักษาอีกเลย สำหรับโรงพยาบาลบางปะมาที่คุณแม่เขาบอกว่าเขาได้ไปฝากท้องอะนะคะ ก็ไม่มีเขาเป็นเอ่ออุ้งเชิงกรานอักเสบนะคะ ก็ไปรักษาตัววันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสามนะคะ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาล หลังจากนั้นก็เกิดกรณีที่เป็นข่าวว่าลูกชายฝาแฝดของเขาได้เสียชีวิตแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งที่คุณหนุ่มกรรชัยพาไปดูไปตรวจสอบถึงโรงพยาบาลแล้วมันก็ไม่เป็นความจริงอะนะคะ โดยตัวของคุณพ่อเขาเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษแล้ว เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนะคะ เขาบอกว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาแถลงข่าวที่โรงพยาบาล เจ้าพระยายมราชนะคะ เราก็ต้องติดตามกันอีกทีเนาะวันพรุ่งนี้เนาะ อันนี้ก็แม่มดก็ต้องออกมาพูดอีกทีนึง เพราะว่ามันเป็นข่าวดังมากนะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นแม่มดเชื่อว่าตัวคุณพ่อเขาเนี่ยน่าจะไม่ได้รู้เรื่องอะนะคะ หรือว่าอาจจะรู้บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นข่าวไปแล้วเนี่ย มันเป็นที่พูดถึงเยอะอะเนาะ ก็เลยต้องแบบ ไหลไปตามน้ำอะว่าง่ายๆ ก็คือต้องปล่อยเลยตามเลยไปก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยสังคมหลายๆอย่างมันกดดันนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะหลายๆคนนะเขาก็บอกว่าให้ทางโรงพยาบาลทั้งสองที่รวมทั้งคลินิกเนี่ยฟ้องผัวเมียคู่นี้เลย เพราะแหกตาท้องทิพย์ทำโรงพยาบาลเสียชื่อเสียง ตัวแม่มดเองถ้าเกิดทางเขาไปขอโทษกับทางโรงพยาบาล อธิบายให้เข้าใจก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นฟ้องร้องอะนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้อยากให้เกิดการฟ้องร้องนะตัวโดยตัวแม่มดเองนะคะ ไม่ได้ต้องการให้เกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น แต่ก็อย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่อย่าทำ จะกลัวผัวทิ้งหรืออะไรมันก็อยู่ที่การวางตัวการปฏิบัติตัวคุณขยันทำการบ้านกันสิ หรือว่าไปหาคุณหมอไปวางแผนการมีลูกหรือว่า ถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่มีบุตรยากก็ปรึกษาคุณหมอได้ค่ะเนาะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเนาะและการที่จะมากลัวสามีแบบนอกใจอะไรเงี้ยแล้วก็อ้างว่าตั้งท้องเนี่ย ถ้าแบบตัวแม่มดเป็นสามีก็คงเลิกนะคงรับไม่ได้นะคือแบบไม่ได้หลอกแค่ตัวสามีไงญาติพี่น้องอีกอะไรอีกคือมันเยอะเนาะแต่หนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วย ผู้หญิงเขาเด็กอะนะคะ คนที่อ้างตัวว่าเป็นคุณแม่น่ะเขาเด็กอะเนาะอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดปีเองเนาะแล้วส่วนผู้ชายเนี่ยคือจริงๆแล้วอะมันก็มีหลายเอ๊ะนะที่แบบเราน่าจะเอ๊ะได้แบบเออไปตรวจครรภ์ไปฝากครรภ์ก็ไม่ให้เราเข้าไปดู ไปอัลตราซาวด์ลูกก็ไม่ให้เข้าไปดูจริงๆแล้วนะคะต่อให้มันเป็นสถานการณ์โควิดอะแม่มดเชื่อว่าเข้าได้นะคะตัวคุณพ่อเนาะมันก็แบบเออมันน่าจะเข้าได้แล้วก็ลูกคลอดออกมาก็ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยจริงๆแล้วอะ ในหลายๆโรงพยาบาลถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นการติดเชื้อหรือว่าคุณแม่แบบหมดแรงแบบหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเขาก็ ต้องเอาลูกอะพอคลอดเสร็จอะเอามาวางที่อกอะนะคะเพื่อแบบให้ ให้ได้รับเหมือนกับได้รับไออุ่นจากแม่จากพ่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่กรณีนี้ก็งงเนาะ พอแบบมันจนมุมอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากเลยนะ เราก็ต้องรอดูกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้เขาจะออกมาแถลงข่าวว่ายังไงทำไปเพราะอะไร แต่แบบ โดยส่วนตัวแล้วแบบเสียความรู้สึกเนาะมันเป็นข่าวใหญ่อะแล้วแบบถ้าเกิดเอาจริงๆถ้าเราไม่ได้คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็คืออาจจะ ยุ่งยากไปอีกนะเพราะว่าอย่างคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็พาไปตรวจถึงโรงพยาบาลแพทย์เนี่ยเขาก็ยืนยันเองโดยตรงอะนะคะเพราะฉะนั้น จะทำอะไรก็คิดให้เยอะๆนะคะแล้วก็แม่มดก็ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปแล้วก็มาลงวันนี้แทนนะคะเป็นแค่ เป็นเฉพาะอาทิตย์นี้เนาะเพราะว่าด้วยเหตุว่าเมื่อวานแม่มดมีอาการ ปวดหัวไมเกรนนะคะเลยแบบทำคลิปไม่ไหวเนาะ ก็เลยขอลงวันนี้ชดเชยนะคะพรุ่งนี้เราก็ยังพบกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะ อาจจะมาอัปเดตข่าวเรื่องกรณีสองผัวเมียที่ท้องทิพย์นี้ด้วยนะคะแล้วก็คงจะมีข่าวเรื่องอื่นด้วยก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ